ขนาดเม็ดคูณเม็ดนะเลือกประมาณจากเม็ดเคืองถึง2 เม็ดนี่แหละ นะขุดเป็นหลุมลงไป แล้วก็เอาไม้กระดานมา เป็นช่อง สำหรับนั่งย่องย่อลงปลดทุกข์ แล้วก็หาไม้ไผ่หาต้นไม้น้อยๆมาตั้งเป็นเสาขึ้น4 เสา นะครับ บ่แม่น4 เสาเนี่ยต้องเป็น5 เสา เสาหนึ่งเอาไว้สำหรับเฮ็ดประตู นะครับ นี่เป็นดีงามของบ้านเฮาเนาะ ถ้ามีโอกาสในอนาคตต่อไป กะสีหาสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ส่วนร่วมกับหมู่บ้าน มาซอยเหลือบ้านเฮาแต่ว่าสิเป็นรูปแบบใดเนี่ยขอให้ได้มีโอกาสไปศึกษาความต้องการของหมู่บ้านแต่ก่อนแล้วก็หน่วยงานทางใดเขาสิให้ความช่วยเหลือมากะสิได้ประสานกับสมาชิกเพื่อนๆทั้งหมดเนี่ยได้มาเอาสิ่งดีๆมาช่วยเหลือบ้านเฮาบ่ว่าจะเป็นเรื่องของ การพัฒนาอาชีพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะของไทยบ้านหินขาวเฮา นะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะ นำสิ่งดีๆนั้นกลับมาให้พี่น้องอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ ต่อไปก็ ขอประธานยงนะครับ
ค่ะ
เรียนเชิญครับ
ยงก็จะจบเชิญสมหวังขึ้นไปเราก็ดูวิดีโอได้
สมหวังสมหวัง
สมหวังสมหวัง
สมหวังนะครับ
สมหวังสมหวังมา
โอ้สมหวังอะไร
สัญลักษณ์ของเราอ่ะ
เกิดในวันนั้นใช่ไหม
เกิดวันนั้น
วันที่
แล้วก็ชมวิดีโอ
ชั่วโมงใกล้
ฮัลโหล